การทำความสะอาดในบ้านนะคะ โดยการกวาดค่ะ รอบๆบ้านนี้นะคะ ก็ฝึกมาได้ระยะหนึ่ง ก็เป็นการฝึกสมาธิเหมือนกันนะคะ ป้าเล็กได้สอบถามไปยังครูบาอาจารย์นะคะ ว่าให้ เอ่อ ให้สอนสมาธิ โดย โดยการแบบฝึกการมีสติทุกระยะนะคะ ว่าจะทำยังไงก็ ท่านก็ไม่บอกนะคะ เพียงแต่ส่งรูปภาพการกวาด ส่งวิดีโอการกวาดในแต่ละวันมาให้นะคะ ก็ลองทำตามดูค่ะว่าเราทำการกวาด บริเวณรอบบ้านนะคะ ในทุกๆเช้าค่ะ ก็ทำมาระยะหนึ่งก็จะเห็นว่า เอ่อ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจก็คือขณะที่กวาด ก็จะรู้สึกว่ามีสมาธิดีนะคะ แล้วก็พอ เมื่อเราได้ฝึกเรื่อยๆผ่านไปหลายๆวันนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็เห็นชัดคือบ้านสะอาดขึ้นค่ะ แล้วก็ เอ่อ ชอบกวาดลานบ้านค่ะ เพราะว่าขณะที่เรากวาดลานบ้านนั้นนะคะ เราจะรู้สึกว่า จิตนิ่งค่ะ อ่า สบาย เบาสบาย ไม่กังวลสิ่งใดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ในแต่ละวัน อ่า ตัวเองได้ทำประโยชน์อย่างนี้ค่ะ ก็หลังจากใส่บาตรเช้าก็ จะ พยายาม อ่า กวาด ลานบ้านให้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็เมื่อเราทำไปได้สักระยะหนึ่งอ่ะ ลานบ้านเราอ่ะ เราจะรู้สึกว่า เราชอบให้มันโล่งสะอาดค่ะ ทั้งที่ใบไม้ก็ลงมาใหม่ทุกวันนะคะ ก็เราก็กวาดค่ะ อืม สิ่งที่ เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเลย เรา ก็คือเราชอบทำความสะอาดค่ะ บริเวณบ้าน ชอบให้บริเวณบ้านสะอาดค่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกขี้เกียจ ค่ะ รู้สึกว่า เอ้ย วันนี้เรายัง ไม่ได้ทำเลยนะคะ เท่าที่ผ่านมาก็ จะเห็นว่าการกวาดทำให้ตัว ป้าเล็กเองนะคะ รู้สึกชอบทำความสะอาดลานบ้านค่ะ ก็บ้านก็สะอาดขึ้นกว่าเดิม ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ